Love you baby bye.
Why open the door?
Bye, have a good day. Say bye bye.
Bye bye.
Bye bye. นี่ อร่อย
I left them so big.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ซื้อของเข้าบ้านนะคะ หมดไปประมาณ 200 กว่าบาทนะคะ เอ้ย200 กว่าเหรียญนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูในถุงนี้ก่อน ได้อะไรมาบ้าง อันนี้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ทุกคนเป็นรสมะพร้าวนะคะ แพ็คหนึ่งมี 4 ถ้วยนะจ๊ะซื้อมากิน ตอนเย็นๆนะคะทุกคน <laughs> ตอนเย็นพยายามจะกินน้อยๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะได้ยาคูมา2แพ็คนะ แล้วก็ นี่เป็นเนยที่จ๋าใช้ทากับขนมปังตอนเช้านะคะ ก็ขนมปังนี่จ๋าได้มาขนมปังมา2แถวนะ อันนี้เป็นฮันนี่วีทนะคะ แล้วก็อันนี้จ๋าแบบเห็นแล้วอยากกินมากทุกคน มันเป็นแบบขนมปัง cinnamon นะคะ ทุกคนแบบกลิ่นหอมมากเลยจ๋า คือแบบนึกอยากจะกินนะคะจ๋าก็เลยซื้อมาก็ได้ขนมปังมา2แถวนะวันนี้นะ ก็ อันนี้เป็นอาหารว่างของเด็กๆนะคะ เอาไปโรงเรียนนี่เป็น แล้วก็จะได้เป็นสตรอเบอรี่วัฟเฟิลมา2กล่องเนาะสตรอเบอรี่วัฟเฟิลมา2กล่อง นี่เป็นตัว creamer นะคะที่จ๋าใส่ในกาแฟ แล้วก็จ๋าซื้อเป็นกาแฟเย็น Starbucks มาเป็นคาราเมลมาเกียโต้นะ อร่อยทุกคน เวลาจ๋าไป สั่งเครื่องดื่มที่ Starbucks นะคะ ส่วนมากจ๋าก็จะสั่งคาราเมลมาเกียโต้นะคะ แล้วก็อันนี้มันเป็นแบบกาแฟเย็นนะคะ มาเป็นขวดแบบนี้จ๋าก็เลยแบบซื้อมาลองกินดูนะคะ อันนี้เป็นนมสดนะคะ 2% นะคะ ได้มาแกลลอนหนึ่ง แล้วก็ได้แตงโมมาลูกหนึ่ง อันนี้แตงโมลูกเล็กๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะหวานหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดู <laughs> ว่ามัน จะแดงหรือว่าจะหวานหรือเปล่านะคะทุกคนก็จะซื้อ ส้มมานะคะทุกคนเป็นเมลินนะคะ เป็นส้มก็ลูกขนาดค่อนข้างจะ ประมาณใหญ่นิดนึงนะคะ จะได้มา2ถุงนะ น้องฟีบี้ชอบกินนะผลไม้จ๋าก็เลยซื้อมาให้น้อง2ถุง มีเป็นอันนี้เป็น ไส้กรอกนะคะทุกคน คือมันน่ากินมากทุกคนเป็นเบคอนแล้วก็ sausage นะ เป็นเนื้อหมู smoked bacon sausage นี่ทุกคน น่าจะอร่อยนะแต่ว่าจะซื้อมาแพ็คนึง อันนี้ประมาณเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้แล้วประมาณ8เหรียญประมาณ8เหรียญนะคะ แล้วก็จะได้หมูมานะคะทุกคนกระดูกหมูทุกคน อันนี้กระดูกหมูจะได้มาแพ็คนึงเดี๋ยวจะทำ หมูผัด เดี๋ยวจ๋าจะทำหมูผัดตะไคร้นะคะ ทุกคนเมนูกลางวันของจ๋าวันนี้สามีไม่อยู่ สามีไปทำงานออฟฟิศนะคะ วันนี้บ้านเงียบ แล้วก็เป็นผักได้ผักชีมา1มัดนะคะ ทุกคน ผักชี จะได้ถั่วฝักยาวมาด้วยทุกคน ถั่วฝักยาวนี่ค่ะ ถั่วฝักยาวนะ ใช้ได้เลยทุกคนเหลืออยู่นี่มัดนี้มัดสุดท้าย <laughs> จ๋าเลยสอยมาเลยเมื่อกี้เหลือมัดสุดท้ายเนาะ แล้วก็จะได้ถั่วนี้มาด้วยเป็นประมาณกรีนบีนนะคะ เป็นได้มาถุงนึง แล้วก็ได้หอมใหญ่มาเนาะมีเป็นกระเทียมนะคะ ทุกคนได้กระเทียมมา3หัว ก็ได้เป็น มะนาวนะคะ ทุกคนมาเป็นถุงแบบนี้แล้ว อันนี้ประมาณ2พาวนะคะจ๋าซื้อมา มะนาวแล้วก็ได้อะโวคาโดมา5ลูกอะโวคาโดเดี๋ยวจ๋าต้องเอาใส่ตู้เย็นนะคะ เพราะว่าแบบมันเก็บได้นานหน่อยนะ เพราะว่า เมื่อก่อนเวลาจ๋าซื้อมาจ๋าจะเก็บไว้ข้างนอกนะ แล้วมันก็แบบนะมันสุกเร็วอะทุกคนแล้วกินไม่ทัน นี่อะโวคาโดจ๋าได้มา5ลูกนะ ก็5ลูกอะโวคาโดได้มา5ลูกนะ ทุกคนจะได้มะเขือเทศมาด้วยนะ มะเขือเทศ นี่ มะเขือเทศได้มา4ลูกนะคะ ทุกคนจะเลือกซื้อแบบมะเขือเทศแบบลูกมันจะแบบ แข็งๆเฟิร์มๆหน่อยนะคะ ทุกคนก็จะได้หอมแดงมา3หัวนะ หัวใหญ่ๆนะ ก็ได้น้ำส้มมานะคะ อันนี้เป็น orange juice ไม่มีเยื่อนะ ของ Florida Natural นะคะ จะซื้อมา จะซื้อ เป็นนี่ค่ะทุกคนปอเปี๊ยะสดสลัดโรนะจ๋าชอบกินมากเลยทุกคนเนี่ยกะว่าเดี๋ยวจะไปตลาดเอเชียแล้วก็ไปซื้อ เป็น แผ่นห่อนะคะแล้วก็มาทำเองนะ เพราะว่ามันทำง่ายๆมากเลยนะคะ แล้วก็แบบอร่อยด้วย จ๋าชอบกินนะจ๋าซื้อมา กล่องหนึ่งอันนี้ประมาณ6เหรียญนะคะ ทุกคน แล้วก็จ๋าซื้อเป็นไก่ ที่เขาทำมาแล้วนะก็สุก พร้อมจะกินนะคะ ทุกคนเป็น BBQ Chicken Wing นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆกลับมาจากโรงเรียนเด็กๆจะได้กินกันนะคะ แล้วก็ได้ไข่มา ไข่นี่12ฟองนะคะ ก็โหลนึงจะได้มาเนาะ อันนี้เป็น จะได้น้ำขวดมานะคะ ทุกคนได้มาแพ็คหนึ่งนะคะ ก็24ขวด แล้วก็นี่ได้นี้มาทุกคนอันนี้เป็นsparkling water นะ ซื้อมา2กล่อง อันนี้เป็นรสอะไรเอ่ย เป็นรสสตรอเบอรี่แล้วก็ lime นะ อันนี้เป็นรส mango นะคะทุกคน นี่ อันนี้เป็น mango นะ จ๋าชอบกินนะ มันสดชื่นดีแบบอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะอันนี้เป็น ฟองน้ำที่เป็นตะข่ายนะคะ ที่ใช้อาบน้ำนะ จ๋าซื้อมาแล้วก็มีเป็นฟองน้ำที่ใช้ล้างจานด้วยนะ มันหมดซื้อมาเพิ่มไว้นะคะ แล้วก็จะได้เป็น น้ำยาสระ แชมพูของเด็กๆเนาะ แชมพูแล้วก็ครีมนวดของเด็กๆนะคะ แล้วก็มีครีมนวดของจ๋าด้วยนะ ยี่ห้อเดิมที่จ๋าใช้ได้มาขวดหนึ่ง อันนี้ค่อนข้างจะแพงเนาะ 25 เหรียญนะ จริงๆแล้วเวลาจ๋าซื้อจ๋าจะไปซื้อที่ grocery แถวบ้านนะคะ Kroger นะคะ เขาจะขายแบบทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวดเนี่ยมันแค่ 30 เหรียญนะคะ แต่ว่าอันนี้แค่ครีมนวดขวดเดียว 25 เหรียญแล้วทุกคน ค่อนข้างจะแพง แล้วแต่โอกาสบางทีเขาก็มีเป็นแบบมาเป็นเซตนะคะ แล้วก็ 30 เหรียญนะคะ แต่ว่าตอนนี้จ๋าไม่ค่อยเห็นนะคะ ส่วนมากแล้วก็จะประมาณ 25 เหรียญนะ ขวดหนึ่งครีมนวดแล้วก็แชมพูนะ ราคาค่อนข้างแพง แต่ว่ามันแพงแต่ว่ามันใช้ดีแล้วก็คือแบบ จ๋าใช้มาหลายปีมากเลยทุกคนแนะนำเลยนะคะ มันใช้ดีมากๆเลย แล้วก็ได้น้ำยาล้างจานมานะ แล้วก็เป็นน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์นะที่จ๋าได้มานะลืมบอกไปนะคะ ได้น้ำยาซักผ้ามาขวดหนึ่งด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจ๋าขอตัวเอาของไปเก็บนะคะ แล้วก็จะ ทำ มื้อกลางวันของจ๋านะคะ เดี๋ยวจ๋าจะทำหมูผัดตะไคร้นะคะ ทุกคนเป็นมื้อกลางวัน โอเค เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนนะคะ ลืมไปทุกคน เดี๋ยวจ๋าซักไว้ตั้งแต่ ก่อนที่จ๋าจะออกไปข้างนอกแล้วนะ เดี๋ยวเอาผ้าใส่เครื่องปั่นแห้งก่อนทุกคน เดี๋ยวนะ ลองกินสลัดโรลก่อน อร่อยทุกคน อันนี้จามินชอบมาก มาเลย ใช้ได้เลยทุกคนมาอยู่นี่นะ ต้องทำกินเองหมดนะ อยากกินอะไรก็ทำเอา <laughs> นี่ จะไปแวะที่รอสมานะคะ ก่อนที่จะไปซื้อของเข้าบ้าน จะได้โต๊ะนี้มาทุกคนเห็นไหมคะ เป็นโต๊ะไม้ขาเหล็กนะ เห็นไหมคะ อันนี้แบบราคาโอเคมากๆเลย จะซื้อมาจากรอสนะ ก็ราคา จริงๆประมาณ 80 เหรียญนะคะ แล้วก็จะได้มาในราคา 40 เหรียญค่ะ ทุกคนกะว่าเดี๋ยวจะมาวาง ตรงไหนดี อาจจะเป็นตรงนี้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่ได้เป็นกระถางต้นไม้เล็กๆมาตกแต่งด้วยนะคะ เดี๋ยว จักรยานเยอะมาก เดี๋ยวจะเอาจักรยานไปเก็บฝั่งนู้นก่อนนะ จะเอาโต๊ะ มาวางที่มุมตรงนี้นะ แล้วก็ตัวตะเกียงเทียนจะมาวางที่มุมตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้จะอยากแบบมีเนื้อที่นิดนึงนะคะ แบบสามารถเดินได้นะคะ บริเวณตรงนี้เนาะ นี่ทุกคนออกมาก็จะประมาณนี้นะ โอเคเลยค่ะทุกคน เย้